สวัสดีนะครับผม ฮะ เข้าทางไหน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ มาส่งงานนะครับวันนี้ ก็หลังจากที่ ได้ย่ำหมักไว้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับเนี่ย ตามนั้นเนาะ ลุงเลิศยังไม่มาเลยเดี๋ยวขโมยทะเลทองไปขับเล่นดีดีทำไมเนี่ย จะไปเข้าตรงไหนอีกเนาะนี่ เมื่อกี้ว่าจะไปเข้าอีกทางนะครับ สงสัย เปลี่ยนใจแล้วสงสัยจะเปลี่ยนแต่งตัวตรงนี้เลยแหละครับเนี่ย ไปแล้วไปละ ก็เป็นเครื่อง RT 140นะครับผม เพราะว่ามีบางคนที่เข้ามาใหม่นะครับ มีคนที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่รู้เนาะว่าพี่ใช้เครื่องอะไรนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องคูโบต้าครับ RT 140ของพี่เอนะครับผม <laughs> พี่เอก็จะมายึดคืนอยู่เนี่ย <laughs> พอตามมาเอาอีเหินนะครับ ขอแก้ข่าวนึกว่าแต่จะเข้าทางนี้นะก็ไปเข้าทางนู้นนะครับ ตรงกลางทุ่งนะครับ มันมี ร่มไม้อยู่นะครับผม โอ้หอบ <laughs> ยก เหินแค่นี้ก็หอบแล้วนะครับผมเอ๊ยยังไงเนาะเนี่ย ไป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  ลายมาลาย โอ้มีรื่นด้วยนะครับนี่ แฉะนิดนึงนะครับ อย่างดีนะครับที่น้องฝนไม่ลงมาซ้ำนะครับผม มาอย่างนั้นแล้วก็ ทั้งข้าวที่กำลังจะเกี่ยววันสองวันนี้เนาะอาจจะเสียหายทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะ <laughs> ไอ้ จะแต่งตัวใต้ร่มไม้นะครับ ล่า โอเคเดี๋ยวผมช่วยพ่อตาแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย พ่อตาผมก็จะเติมน้ำมันให้เต็มทุกครั้งนะครับก่อนจะลงงานนะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าน้ำมันหมดไป เยอะขนาดไหนนะครับ เสียงรอนะครับเสียงรอนะน้องนก อ๋อมีคน ทักมาว่าพี่น้องนกคืออะไรนะครับ <laughs> ก็น้องนกก็คือโครงนะครับไม่ใช่เครื่องคูโบต้านะครับ อาจจะเห็นผมพูดว่าน้องนกน้องนกเนาะ <laughs> ไม่ใช่เครื่องนะครับเป็นโครงตานกนะครับตามนั้นเนาะ ลาจะลงกันลมก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องนกจะลุยลมนะครับก็ลมไม่มากนะครับ ตะอ้วน ทำเอาไว้นะครับดึงเลนลงมานะครับผม เนี่ยบิ่งใกล้ๆนี่แหละ ปุ๊บ เกียร์หนึ่งนะครับผม งานเนียนๆนะครับ นี่เละ เป็นโจ๊กเลยนะครับ เพราะว่ายำ หมักเอาไว้รอบนึงเนาะนี่ขนาดแค่หมักนะครับ ปกติแล้วจะลูบเลยก็ได้นะนี่แต่ว่า ไม่เอาแบบนั้นนะครับฝีมือพ่อตาผมนี่ไม่ธรรมดานะครับผม นี่ <laughs> งานเนียนๆเนียบๆนะครับ น้ำอาจจะเยอะไปหน่อยนะ แต่ก็ แหลกเหมือนเดิมนะครับพ่อตาผมย่ำเอาจนแหลกนะครับ โคนก็อาจจะลึกหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ย เพราะว่าตาอ้วน ดึงเลนมาเนาะ โอ้มีโหลดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับไปได้สบายๆนะครับผม อาจจะย่ำแค่รอบเดียวพอนะครับ เพราะว่ามันก็เละมากแล้วนะครับเนี่ย ก็วันนั้นย่ำกัน 3-4 รอบนะครับ อ๋อแล้วก็จะมีบางคนเนาะทักว่ากำเลี้ยวบีบที่บีบเลี้ยวมันแข็งนะครับ ก็มันก็เป็นปกตินะครับ ของรถไถนานะครับถ้าเวลามันทำงานหนักๆนะครับ ไอตัวล้อนี่เนาะมันเกาะดินหนักๆนะครับ ถ้าเราบีบเนี่ย มันจะแข็งนะครับไม่ว่าคันไหนนะครับแข็งหมดนะของผมก็แข็งนะครับ แต่ว่ารถย่ำนานี้เขา จะไม่บีบอยู่แล้วกันนะครับผม ถ้าอาจจะบีบเลี้ยวเนี่ยเฉพาะตรงเข้ามุมคันนาแค่นั้นนะครับเร่งเครื่องในรอบเบานะครับก็จะไม่แข็งเนาะถ้าเกิดว่าเราเจอดินเหนียวๆอะไรเนี่ย บีบแล้วแข็งแน่นอนนะครับ ท่อตัวนี้ก็มีคนถามมาเยอะนะว่าซื้อมาจากไหนนะครับ เขาแถมมากับหัวนะครับที่เขาให้มานะครับทั้งท่อทั้งกองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามให้นะว่าแกซื้อมาจากไหนนะครับ โอ้หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ดู <laughs> มีโรดนะครับตรงนี้นี่ ตาอ้วนทำมาไว้นะครับไปดึงเรนมาจาก ข้างบนนะครับ อาจจะสังเกตว่าโหลดมากเลยนะครับแล้วเมื่อกี้ทางนี้สูงนะครับ ตาอ้วนก็ดึงมาไว้ให้ทางนี้นะครับนี่ทางนี้อาจจะเป็นโคน เนี่ยมีแต่โคนทั้งนั้นเลยจะสูงเท่าถนนแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็รูปแล้วนะครับเพื่อนๆ ดูฝีมือพ่อตานะครับงานเนียนๆนะครับ นี่นะผมเป็น QC นะครับ ประมาณนั้นเนาะเป็นผู้ตรวจการนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นคนรีวิวนะครับผม ตะเลิศก็ย่ำอยู่นู่นนะครับอยู่ไกลๆนะไม่ยอมมาใกล้เลยนะครับ ก็ถือว่าเนียนมากเลยนะเพื่อนๆ ทำไร่ ละ200นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ อยากจะติดต่องานนี่ทักหาเจ้าของช่องได้เลยนะครับเนี่ย ไม่พอใจนี่ ไม่ยอมขึ้นนะครับ <laughs> ไม่พอใจของคนทำนะครับหมายถึงว่าพ่อตานะครับ ย่ำจนกว่าจะแหลกนะครับแล้วก็ ลูบให้จนเรียบนะครับ ไม่ใช่ว่ามาทำแล้วก็เสร็จแค่พอใช้ได้แล้วก็ขึ้นนะครับทางด้านพ่อตาผมทีมงานนี้ทำจน นี่แหละจนเนียบนะครับเอาง่ายๆว่าจนเนียบเนาะ เหมือนกับว่าทำเป็นของตัวเองนะครับ ที่ไปรับจ้างของคนอื่นก็แบบนี้นะครับ ย่ำจนกว่ามันจะแหลกนะครับ นี่นะ ไอตัวกล่อง เขาเรียกว่าสกีเนาะสกีสองฝั่งนะครับเนี่ย ทำงานค่อนข้างจะดีเลยนะครับ นี่เนาะเวลาเลี้ยว มันจะไม่ค่อยเป๋นะครับ ต่างจากอันเดียวนะครับถ้าอันเดียวนี่เราวิ่งไวจะไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเวลามัน พลาดมาเนี่ย มันไปเลยนะไอ้ที่แผ่นเดียวเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือยกง่ายครับอันเดียว สะดวกสบายนะครับ ตอนลากก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าทางของพี่เอนั้นเขา ใช้อันเดียวนะครับแล้วก็ กระดานรูปเทือกเขานี่ไม่มีกันเซด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าทางแคบๆแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ดึงไป แนวขวางเนาะเขาจะดึงไปแนวยาวนะครับ เพื่อที่ว่าขนย้าย สะดวกนะครับผม อะไร นี่นะครับ กล่องสร้างเองนะครับ ตาสร้างเองทั้งกล่องทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะสกีเหรอ นั่นแหละหรือว่าตีนเป็ด ขุบก็ อันที่อยู่ที่บ้านอันนึงก็พ่อตาผมก็สร้างเองเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะฝีมือนะพ่อตาผมเนี่ย แกเป็นช่างนะเป็น ทั้งช่างไม้ช่างเหล็กนะครับ สามารถเมื่อก่อนในแก รับเหมาสร้างบ้านด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ได้รับเหมานะครับเพราะว่าขาดทุนนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะถึงกิจการถึงได้ ยกเลิกไปนะครับ ไล่ สิ่งได้นะครับเนี่ย ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมา แทกร่องนะครับอาจจะเป็นของตาเลิศนะครับมาคันเดียวนะครับ เพราะว่าพ่อตานั้น ทำงานเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนเนาะตอนเช้าครับก็ค่อยมาแทกนะครับ ถ้าเกิดว่าแทกไปเลยมันจะไม่เป็นร่องเนาะ เพื่อให้โคนนั้นนอนตัวนะครับผม แต่ว่าตอนแทกก็ไม่ได้ใช้ อีเหินนะครับจะเป็นถาดแล้วก็แทกไปเลยนะครับ ทางที่ดีนะผมว่าถ้าเกิดว่าเอาอีเหินเนาะเกาะไปกับหัวหมูเนาะมันจะเหมือนกับรูปไปอีกรอบนึงนะครับ แบบนี้ก็ได้ เหมือนของพี่เอนะครับเขาทำกันนะครับ จะส่งงาน20ทั้งหมดมัน28ไร่นะครับแต่ว่ามีบิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้เกี่ยวประมาณ3ไร่นะครับก็จะเหลือประมาณ25ไร่นะครับ25ไร่ ไร่ละ200ก็ 5,000 บาทนะครับ แบ่งกับเจ้าของนาคนละครึ่งคนละ 2,500 พ่อตาก็เหลือ 2,500 นะครับ แต่ว่ามา2วันเนาะ โอเคก็ยังเหลือค่าน้ำพริกน้ำปลาผงชูรสนะครับ หักค่าน้ำมูกน้ำมันสักประมาณ 600-700นะครับก็เหลือประมาณตีสักตัวเลขกลมๆก็ 2,000 นะครับ ก็วันละ1,000เนาะหักค่าน้ำมันแล้วยังไม่รวมค่าแรงตัวเองนะครับผม นั่นแหละโอเคนะเพื่อนๆก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ